สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้ากับวันนี้วันที่สิบ สิบเท่าไหร่ สิบสอง วันที่สิบสองจ้าพี่น้อง น้องเตยสอบเสร็จแล้วน้องเตยสอบเสร็จแล้ว บ่ได้ไปเรียนแล้วจ้ะ ก็จะเหลือแต่ต้าวลูกตาลคนเดียวค่ะเทียง ไปได้สอบนะจ้ะลูกตาลสอบวันที่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบสามสามวันนะพี่น้อง นะคะ เขาของที่กองอยู่นี่ก็ทยอยเก็บค่ะเก็บเมียน เก็บเมียนเมื่อคืนนี่ก็เก็บเพราะยามมื้อเว้นเฮ็ดบ่ได้จ้ะมันร้อนนะจ้ะพี่น้องจ้ะยามมื้อเว้นเฮ็ดบ่ได้เลย ร้อนหลายแดดมันแรงจ้ะ อันนี้ก็จะเก็บได้เฉพาะ ยามแลงเนาะค่ะแดดบ่ายๆอ่อนๆเนี่ย นี่ค่ะขยะที่เก็บออกมาพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างที่ยังบ่ทันได้ เก็บเข้าไปให้พี่มอดที่เก่าของพี่มอดหลายๆค่ะ ส่วนตรงนี้ นี่ค่ะ ซาเล้งหมูจ้ะผู้ที่เขามาเก็บซอย นะคะให้เขาเอาไปขายพี่น้องจ้ะ นี่ ลำโพงอันเล็ก ลำโพงอันเล็กจ้าเอาไปขายพี่น้อง ให้เอาไปขาย นะคะ พอได้ค่ากาแฟค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะหลายเติบอยู่ด้วยจ้ะเนี่ย ลำโพงตัวน้อยอันเนี้ยจ้ะ บักลายหนึ่งหุ่น หลายอย่างจ้ะ อันนั้นก็จะเอาไว้ตะคุ้มของพี่น้อง นี่ อันนี้คือเก็บ เก็บวางไว้แล้วจ้ะแต่ว่าถามว่าลงตัวไป ก็อาจจะยังบ่ลงตัวเนาะพี่น้องก็ดีกว่า ครั้งที่แล้วจ้ะก็ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม นะจ้ะเก็บบางส่วน ออกจากทั้งนี้น้ำ ออกจากตรงนี้น้ำจ้ะ ถึงถุงเข่าถุงยางเอามาไว้ทางฝั่งนี้จ้ะ นี่ ทยอยเก็บไป เพราะว่าอันใดที่ยังบ่ได้บ่จำเป็นก็เอาไว้ด้านไหนจ้ะอันอันใดที่จำเป็นก็ไว้ด้านนอกพี่น้อง อันนี้สำหรับลังเสื้อผ้า ของ พี่มอดของเตยของเด็กๆของลูกๆนะพี่น้องจ้ะส่วนนี้ก็คือของของพี่มอดที่ ที่วางกระจัดกระจายอยู่จ้ะคือเก็บใส่ถุงดำได้ โอ้กี่ถุงหนึ่งสองแล้วลังใหญ่นี่ด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วโอ้อย่างเยอะเลยจ้ะถุงดำ คือของพี่มอดที่เก็บแยกออกมาจ้ะ อันนี้ก็เป็น ไฟฟ้า อันนั้นก็เป็น ไฟฟ้าจะอยู่ในกล่อง นี่ค่ะ เก็บ คัดแยกออกเป็นบางส่วนนะพี่น้องเนาะดีกว่าที่ ดีกว่าเดิมแหละพี่น้อง เนี่ยค่ะ สำหรับคันนั้นจะเอาไปขาย ของร้านของเก่าจ้ะ อันนี้ก็จะคอยทยอยเก็บออก เพราะว่าเอาออกมากองไว้ ทยอยเก็บออกค่ะ นี่ หนูเปิดทางนี้หรือยังลูก อู้พี่น้อง พี่เตยสอบเสร็จแล้วเอาพี่เตยคือว่าสอบเสร็จแล้วได้ไปอยู่ที่โรงเรียนนะ อ๋อไปเฮ็ดซุ่มปัดชิม ของพี่มหกกับน้องมสาม อ๋อค่ะ ไปเฮ็ดกิจกรรมซอยคุณครูอีกค่ะพี่น้อง นี่แหละ พูนผู้เก็บซอยพี่น้องเอ้ย พูดนะ อยู่ฟังทั้งนั้นผู้เก็บซอย ยังไม่ทันได้แล้วเลยนะจ๊ะเบิ่งนี่เบิ่ง เอาเท่าที่ไหวก่อนเนาะพี่น้อง ดูด้วย ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเนาะค่ะ นี่ ก็จะเหลือ ตรงอ่าข้างหน้า ราวเสื้อผ้า แต่ด้านข้างตรงนี้เอาออกหมดแล้ว ตรงนี้ก็เก็บออกเก็บออกเก็บออกมาไว้ตรงนี้หมดแล้วจ้ะ ค่อยเฮ็ดไปพุ่นผู้เขาเฮ็ด ให้เก็บเออเก็บขวดเก็บยังไป สั่งกิโลขายพร้อมใส่ซาเล้งไปเลยจ้ะอืม ขายแล้วคุณ อีหยัง เพิ่นเด้เครื่องตัดหญ้าเล็กไหมมีอยู่ด้วย
กูบอกมึง
เออนั่นล่ะ เครื่องตัดหญ้าเล็กก็มีแต่ว่าถ้าจะ
เขาก็มีมาปอๆลงไปมันมันสิบ่นั่นเฮาเด้
อุ้ยมันดูพี่น้อง มันเห็นแล้วมันก็จมให้เตยพร้อม ปันนั้นมันก็มาเฮ็ดได้พี่น้องกระดาษทั้งเฮ็ดทั้งจม สดสิเฮ็ดแล้วพี่น้องก็ให้กันเบิดมือเบิดคำ <laughs> ให้แล้วแล้วเก็บของเก่าไปขายพร้อมหมดแล้ว ร้านกาแฟเปิดปกติเลยจ้า สมเนื้อสมหมูก็เปิดรับออเดอร์คือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะส่งสินค้าให้ลูกค้าเนาะค่ะ เอ่อใบตองค่อนข้างหายากเนี่ยพี่น้องเอ้ยใบตองแตกใบตองสอยเบิดเพราะว่าถึงล้มแล้วก็แห้งแล้งพร้อมแล้วพี่น้องเนาะ ค่อนข้างหายากแน่จ้ะ ร้านกาแฟก็เปิดคือเก่า ยินดีต้อนรับสู่ผู้สุขคนนะจ้าเด้อท่านใดร่างกายต้องการคาเฟอีน แวะมาพักที่ทุ่งนาเฮาได้เด้อจ้าพี่น้อง ร้านค้าเล็กๆของลูกตาลถึงยังไม่ได้เก็บไปอยู่เลยจ้าพี่น้องเห็นปะ หนูจะขายของแข่งแม่เห็นไหมพี่น้อง โต๊ะที่แม่เอามาตั้งไว้แต่ นั่งกินกาแฟเบิ่งดูแลพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเป็นร้านขายของเจ้าของแล้ว ท้องฟ้ามื้อนี้ค่ะ แดดแต่เช้าเท่าละหือ คือแดดแต่เช้าเท่าละหือ ดูเป็นตะฮ้อนเอาคักพี่น้อง อุ้ยตายตายตายใครแน่อยู่ค่ะต้นไม้อันเริ่มเป็นร่มเงาแล้วค่ะมีร่มมีเงาให้เราได้สนได้ห่มแล้วจ้ะใครแน่อยู่ค่ะ ส่วนร้านกาแฟตรงนั้นละสังกะสี เดี๋ยวเดี๋ยว สังกะสีแต่บ่ทันได้ใส่เด้อพี่น้องเพราะว่า อึบอึบ ยังบ่มีคนมาขึ้นอัน รื้อสังกะสีทางนั้นออกให้จ้ะนะ จ้ะ แต่ว่าถ้า อันถ้าสิใส่อันกระเบื้องที่ก็ต้องหางบประมาณเราไปอันซื้อกระเบื้องแล้วจ้ะกระเบื้องมือสองนะจ้ะแต่ว่า อ่า หลังคาตัวนั้นเรามันยังว่างอยู่จ้ะมันมันมันมุงไว้ซื่อแล้วมันบ่ได้ใช้งานตรงนั้นจ้ะหม้องที่เตยเคยอยู่แต่ก่อนนะจ้ะ ก็จะเอาตรงนั้นมา ใส่หลังคาตรงนี้ นะคะเพื่อที่จะ save ค่าใช้จ่ายเราพร้อมเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันใดที่เรา save ค่าใช้จ่ายเราได้เราก็เฮ็ดได้จ้ะ อ่าอุปกรณ์ที่มันเหลือที่มันยังใช้งานได้อยู่เราก็เก็บมาใช้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องทิ้งมัน อันไหนที่มันพังมันผุแล้วก็ทิ้งมันไปจ้ะส่วนอันไหนที่มันยังใช้งานได้อยู่เราก็เก็บมาใช้งานจ้ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง พอดีน้องมิวเพิ่น วันวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อกี้เพิ่นก็บ่อยู่เนาะเพิ่นไปเฮ็ดงานคือเก่า ไปวิ่งเก็บยางต่างจังหวัด กับอัน หัวหน้าเพิ่นนะจ้ะกับลูกพี่เพิ่นกับลูกพี่น้องน้องมิว ก็เลยบ่ได้อัน รื้อสังกะสีออกให้แม่จ้ะเพราะว่าลุงเพิ่นขึ้นบ่ได้จ้ะลุงเพิ่นหัวเข่าเพิ่น บ่ดีเนาะหัวเข่าเพิ่นนั่นเจ็บ หัวเข่าเพิ่นอ่าอะไรนะ เอ็นเอ็นที่มันยึดกับ ข้อต่อหัวเข่าน่ะจ้ะมันขาด เพิ่นไปต่อมาแล้วมันก็บ่ดีขึ้นจ้ะนะ เพิ่นก็เลยขึ้นสูงบ่ค่อยได้จ้ะบ่ได้เลยล่ะขึ้นสูง เพิ่นย้านมันเป็นอีกนะจ้ะ แต่ค่ะได้ร่มเงาแล้วค่ะโอ้มื้อนี้ แดดแฮงแดดร้อนอยู่แต่ว่าคือลมวีวีมาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง นะคะ อัปเดตความคืบหน้า ของการรื้อของพญามอดออกจากร้านกาแฟเก่าเตย <laughs> อันนี้ก็พอจะเก็บให้เราอยู่พี่น้อง หลายคักหลายแน่ของพญามอด ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋าจะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า